สวัสดีครับทุกคนผมแมมโบ้ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาสอนวิธีการกู้คืนเบอร์โทรนะครับ ที่เราบันทึกไว้ในเครื่องเนี่ย แล้วเราเผลอลบไปเนี่ย เราอยากจะได้คืนอ่ะ มันมีวิธี กู้คืนยังไงนะครับ จริงๆแล้วมัน ทำได้หลาย วิธีนะครับ แต่วันนี้จะมาแนะนำวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือให้ทุกคนเข้าไปที่Messenger ครับ โอเค จากนั้นก็ให้ทุกคนเลือกไปที่ โปรไฟล์ของตัวเองนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค จากหน้านี้ก็ให้ทุกคนเข้ามาที่ รายชื่อผู้ติดต่อโทรศัพท์นะครับ โอเค เลือกลงมาที่หัวข้อที่ 2 ครับ การจัดการรายชื่อผู้ติดต่อ โอเค พอถึงหน้านี้ ให้ทุกคนเลื่อนมาที่ตรงนี้นะ ดูรายชื่อผู้ติดต่อจากการอัปโหลด Facebook นะครับ ขอบอกไว้ก่อนว่าการที่จะมาดูตรงนี้ นะครับ ทุกคนต้องเคยเปิดการเชื่อมต่อ หรือลิงก์หมายเลขโทรศัพท์กับMessenger นะครับ หรือว่า Facebook นะครับ ถ้าทุกคนไม่ลิงก์เนี่ย เวลาที่ มันจะใช้วิธีการกู้แบบนี้ไม่ได้นะ มันต้องไปใช้วิธีการกู้อีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะสอนใน part ต่อไปนะครับ จากนั้นให้ทุกคนเลื่อนมาครับ ใครดีเอ่ย นะครับ มันก็มีหลายคนเนาะ ให้ทุกคนเลือกมีตรงนี้ก็ได้ มันเขาก็จะบอก เบอร์โทรนะครับ พร้อมเบอร์ติดต่อนะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าทุกคนไม่ อัพลิงก์เนี่ย ไม่ปล่อยให้ ไม่ทำการเชื่อมเบอร์โทรศัพท์กับFacebook เนี่ย มันจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปลิงก์ก่อนนะครับ ถึงจะใช้วิธีนี้ได้นะครับ ครับ ก็เป็นทริปเล็กๆครับ ในการ กู้เบอร์โทรนะครับ จากนั้นให้ทุกคน back กลับครับ ถ้าใครอยากจะดูเบอร์อะไรชื่อใครเนี่ยก็ สามารถดูได้จากตรงนี้เลยนะครับ ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แมมโบ้สวัสดีครับ